มีคนถามผมเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าสมุดไหนเนี่ยดีกว่ากัน นะครับผมระหว่างอ่า Super Leo Chest Mimic อันใหม่นะครับกับ Chest Mimic ผมจะตอบให้ทุกคนแบบรวดเร็วแบบไม่ต้องลองนะครับ แต่ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับโอเคถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวฝากสปอนเซอร์นิดนึง ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ยู จี Phone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมพูดเลยนะ สมุดที่ดีนะครับ ก็ยังคงเป็น Chest Mimic อยู่ นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้อยากรู้ลึกนะ แต่อยากรู้ว่าสมุดไหนเนี่ยดีกัน Chest Mimic นะครับ ให้เพชร อ่าโอกาสการเกิดนะครับของไอเทมเยอะกว่านะครับ จากที่ผมไปอ่าดูรีวิวนะครับ แล้วก็ลองใช้เองนะแต่ผมขายทิ้งไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันมองค่อนข้างยากด้วยนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย mastery ไม่เท่ากัน นะครับอืมแต่ว่าขอตอบอีกทีว่า Chest Mimic ดีกว่านะครับ ถ้าเลือกได้เล่มเดียว แต่คนที่ซื้อ Chest Mimic ได้ก็คงพอมีเงินเยอะป่ะ ก็ใช้ สองเล่มไปเลยครับอืมไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับย้ำรอบที่สามนะครับ Chest Mimic ธรรมดาดีกว่านะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดเหตุผลนะครับที่ควรมีหนังสือนี้มากกว่า Chest Mimic ถ้าอยากจะไปดูนะครับก็ยังไงฝากร้าน ZRG Shop ของผมสักนิดหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมขอไปตัดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ฝากด้วย อ่าโอเค กลับมาแล้วนะครับ เหตุผลที่ควรมีหนังสือเล่มนี้ อย่าพึ่ง <laughs> ไอช่องนี้มันลีลาเนาะอ่านี่ครับ มีอันนี้ สิบสาม กล่องนะครับ ลองเปิดดูดีกว่าครับ เผื่อได้ ยักษ์สักตัว นะครับ อืม คลิปนี้เราอาจจะไม่เกลือโอ้โหเพชรล้วนๆเลยครับ โห เพชรล้วนๆน่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมก่อน โอ้โห โคตรเกลือ โคตรเกลือ อ่ะ เอาอีกดิ เอาอีกดิ อ่ะ เหลืออีกห้ากล่องครับ เหลืออีกห้ากล่อง อ่ะ เอาดิ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เอาง่ายๆเลยก็คือ เกลือแล้วครับ อ่า อยู่ที่หน้าร้าน ZRG Shop นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาสอนซื้อนะครับ แล้วก็สอนใช้งานหลังซื้อนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราไปที่เติมเงินตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีเป็น wallet อั่งเปานะครับ กับธนาคาร สามารถคัดลอกเลขบัญชีนี้แล้วเอาสลิปมาแปะได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากลับมานะครับ เราเติมไปกี่บาทก็อยากได้สินค้าไหนก็กดซื้อได้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นยักษ์การันตี เก้าสิบเก้า point นะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้หินและคอมสูงนะครับ แล้วก็นี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า point นะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวราคา ร้อย ล้าน เก้าสิบ ล้าน แปดสิบ ล้าน สองร้อย ล้านนะครับ หรือถ้ายังไม่จุใจนะครับ มียักษ์ทองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า point นะครับยักษ์ทองนะครับ ก็ก็แพงนะร้อยล้านร้อยกว่าล้านก็มีนะครับ หรือถ้าคนอยากได้เพชรนะครับ ก็มีเพชรนะครับ สุ่มห้าล้านถึงห้าสิบล้าน สิบเก้า point นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ล้านถึง สองร้อย ล้าน สี่สิบเก้า point นะครับ อันนี้นะครับแนะนำให้ซื้อ สี่สิบเก้า point นะ เพราะว่ายังไงก็การันตี ยี่สิบ ล้านก็ก็คือคุ้มอยู่แล้วนะครับ <laughs> คุ้มอยู่แล้วต่อให้ได้อ่าแพ็คน้อยสุดนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยแทบไม่ใส่ ยี่สิบ ล้านเลยครับ จะใส่ขั้นต่ำก็คือมากกว่านี้ไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ มากกว่านั้น <laughs> แต่เขาหาว่านิดเดียวนะครับ พอเรากดซื้อนะครับผมกดสั่งซื้อปุ๊บจะกดเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดสั่งซื้อเลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ รหัสนะครับจะอยู่ในประวัติของเรา นี่ครับจะอยู่แบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีโคลอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ไอ ดี นะครับ ส่วนข้างหลังนี้เป็น password นะครับ ข้างหลังก็เป็น password ให้เราเอาอ่าสองอันนี้เนี่ยไปล็อกอินเข้าเกมนะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นรหัสไก่ที่มีของอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ทำการส่งเข้ารหัสหลักได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ง่ายๆนะ หรือว่าถ้าทำไม่เป็นนะครับ ทักมาถามเพจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันมี Mastery มา ใช่ไหมครับ แล้วลองดูใน Mastery ของ Breakable Mastery นะครับ เลื่อนๆลงมานะครับ จะสังเกตว่าจะมีนี่ครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ chance for mini chest to spawn เห็นไหมครับ แล้วก็มันมีอีก มันมีอีก ก็จะมีเป็น อ่า นี่ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ chance for mini chest to spawn นะครับ ก็คือที่ผมจะสื่อคือ mini chest เนี่ย มันมีโอกาสเกิดของมันอยู่แล้วนะครับ จาก Mastery ของเรา ซึ่งใน Mastery นี้เนี่ย มันไม่มีการเกิด อ่า กล่องแบบซูเปอร์นะครับ สังเกตดู ไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายเก็บ rank เนี่ย หรือว่าเป็นคนปั้นรหัสไก่ rank อ่ะ มันจะมี quest ก็คือให้ตีกล่องซูเปอร์ ซึ่งมันเกิดค่อนข้างยาก แต่ไม่ได้ยากมาก คือมันเกิดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบยากจัดนะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำควรมีหนังสือเล่มนี้เพื่อทำภารกิจเก็บ rank นะครับ เพราะว่าใน chest Mimic ธรรมดาเนี่ยมี mini chest Mastery อยู่แล้ว เข้าใจไหมเห็นภาพไหมน่าจะเห็นภาพนะครับ หรือถ้าทุกคนอยากจะทำภารกิจเร็วกว่านี้นะครับ ไปซื้อ chest spell มาใช้ดีกว่า chest spell นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านนะครับ ไม่ได้นานมาก อืม ไปใช้อันนี้มาพลางๆไปก่อน น่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าคุณ โอ้โห แบบเป็นรวยจัดเลยใช้ไปเลยครับ chest Mimic อ่ะสองเล่มสามเล่ม ใส่ซูเปอร์ไปอีกเล่ม อันนั้นเรื่องของคุณเลยครับ เต็มที่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ อ่า มือใหม่ งบไม่เยอะนะครับ แนะนำตามนี้ ใส่ super chest ไปเล่มเดียวไปทำภารกิจนะครับ ถามว่ามันได้ของไหมมันยังคงได้ของดีอยู่นะครับ มันได้ของดีอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ถึงกับแย่มากนะครับ ก็ตามราคา นะครับ แต่ว่าถ้าให้เดาการตลาดเนี่ยอนาคตอาจจะขึ้น เพราะว่ามันสามารถเอาไปทำ quest ได้ มันจะมี quest ให้ตีกล่องซูเปอร์สองกล่องหนึ่งกล่องนะครับ แล้วแต่ rank เรา นะครับ ประมาณนี้จริงๆมันก็มีแค่นี้แหละครับคลิปนี้ นะ ถ้าจะอ่าพูดถึงมัน drop ยังไงมันเกิดยังไงนะ มันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ แล้วก็มันตีนานด้วย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องสีฟ้าสักกล่องนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวใส่ hasty flag ไป อ่านี่ครับเมื่อกี้นี้นะครับก็อ่า chest mimic นะครับหรือ mini chest ปกติก็เกิดแล้วนะอืมก็เกิดเร็วนะ ถือว่าเกิดเร็วมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย แต่ถ้ามี chest mimic มันก็จะดีกว่านั่นแหละครับ อืม เดี๋ยวมีคนมาบอกว่าพี่ครับ chest mimic ยังจำเป็นไหมคือมันก็ดีแหละครับ มันทำให้เกิดเร็วขึ้นอ่ะกล่องไอซูเปอร์ไม่เกิดเลยนะครับนี่ขนาดมีหนังสือเนี่ย <laughs> นี่ขนาดมีหนังสือซูเปอร์เนี่ยเดี๋ยวใส่มาเปล่าวะ ก็ใส่นี่แทบไม่เกิดเลยครับ โอ้โห เอางี้คิดซะว่าซื้อมาทำ quest ก็พอครับ ถ้ามันมาเกิดเร็วๆทำ quest เก็บ rank ไป พอ rank ครบก็ขายทิ้งแค่นั้นเลย <laughs> อย่าไปคิดกันเยอะนะครับปวดหัว จะมานั่งดูว่าโอ้โหเจาะลึกไปผมว่ามันลำบากไปครับเอาคร่าวๆไปก่อน นี่ chest spell มาให้กดแล้วนะครับ กดทีปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่มาทีห้ากล่องครับ ใช้อันนี้ทดแทน chest mimic ได้เลย นะครับ แนะนำแนะนำอ่ะเกิดแล้วนะครับนี่ ตีแตกเรียบร้อยนานมากครับกว่าจะเกิดอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ chest mimic ยังคงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า โอเคนะ จบตรงนี้จบไปนะครับ เราไปเปิดประตูกันดีกว่านะครับก็ผมก็ได้ฟาร์มมานิดหนึ่งนะครับมีกุญแจทองยี่สิบห้านะครับแล้วก็มี prisonkey อัปเดตนี้มาเนี่ยยังไม่ได้ยักษ์สักตัวเลยครับ <laughs> โคตรเกลือ ยังไม่ได้ยักษ์สักตัวเลยอ่ะเดี๋ยวมาเปิดประตูกันหน่อยนะครับ อ่า เอ้าอะไรอ่ะทำไมมันเปิดแล้วอ่ะ อ๋อข้างบน ผมไปเปิดเอ้ยผมจำได้ว่าผมมี นี่ซุปเปอร์คาร์เอ้ยขับซุปเปอร์คาร์ไปเอายักษ์ตึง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  ปึ๊บ โอ้จะดูเข้ายากเหลือเกินว่ะไปเก็บเดี๋ยว เก็บเดี๋ยว ไม่ไม่ drop เลย ไม่ได้ยักษ์เลยครับอัปเดตนี้ผมเปิดมันหลายดอกแล้วไม่ได้ยักษ์เลยอ่ะเอาดิ เนี่ยไม่มีผมเห็นคนโอ้โหอวดกันเต็มเลยไม่มีเลยผมไม่มีเลยสักตัว ไม่มี ใครที่เป็นสายเกลือเหมือนผมนะครับอยากอยากจะได้ยักษ์อยากซื้อยักษ์นะครับใต้คลิปนะอย่างที่บอกไปนะครับ ZRG Shop มีบริการขายยักษ์ทุกตัวมีไททานิกด้วย นะครับมีหมดเลยอ่ะเออแต่ว่าถ้าไททานิกต้องรอของสักนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นของค่อนข้างใหญ่ นะครับนะดูเกลืออีกแล้วอืมเกลือหมดอะเกมเนี้ย อ่ะมาที่นี่หน่อยนะครับมาเปิด Voice Chest กันหน่อย อ่ะมา โคตรเกลือเลยวะ วันนี้มีตั๋วอันเดียวโอเคโอเค โคตรเกลือ ไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยมันมีจริงเหรอวะยักษ์อ่ะมีออกไปกี่ตัวแล้วออกไป เหรอ อืมเดี๋ยวนะ ทำไมอ๋ออ๋อราคา ราคายังไม่มีบอกว่ามีกี่ตัวนะครับดูผิดมองมองเพชรเป็นว่ามีจำนวนตัวกี่ตัวเออเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอามา อยากได้บ้างวะ เปิดดิเปิด มันน่าจะแบบเปิดทีเดียว all in เลยเนาะ เปิดอย่างนี้จะได้กี่โมง ผมเคยได้นะในโลกหนึ่งโลกสองอะแต่โลกนี้ยังไม่เคยได้เลยว่ะก็อัปเดตนี้ใครได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาอวดกันนะครับผมก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลงเกมเพชรซิมให้จนกว่า เกมอื่นๆจะอัปเดตนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้ว